ความแตกต่างของสินทรัพย์กับหนี้สิน คุณรู้ไหมครับว่า สิ่งที่ทำให้คนรวยยิ่งรวยขึ้น ไม่ใช่แค่หาเงินเก่ง แต่เพราะเขารู้จักแยก สินทรัพย์ออกจากหนี้สินได้ชัดเจน สินทรัพย์กับหนี้สินคืออะไร สินทรัพย์ asset คือสิ่งที่ใส่เงินเข้ากระเป๋า เช่น หุ้น กองทุน ที่ดินปล่อยเช่า หรือทักษะที่สร้างรายได้ ส่วนหนี้สิน liability คือสิ่งที่ดึงเงินออกจากกระเป๋า เช่น รถหรู บ้านที่ผ่อนอยู่แต่ไม่ปล่อยเช่า หรือหนี้บัตรเครดิต ยกตัวอย่างเช่น บ้านที่เราอยู่เองคือหนี้สิน เพราะมีแต่ผ่อนออกไม่มีเงินเข้า แต่บ้านที่ปล่อยเช่าคือสินทรัพย์ เพราะมีรายได้เข้ามา รถที่ซื้อมาอวดคือหนี้สิน แต่รถที่ซื้อมาใช้ทำงาน Grab หรือส่งของกลับกลายเป็นสินทรัพย์ วิธีคิดง่ายๆ คือ ก่อนซื้ออะไรให้ถามตัวเองว่า สิ่งนี้ทำให้เงินไหลเข้า หรือทำให้เงินไหลออก ถ้าเงินไหลเข้าคือสินทรัพย์ ถ้าเงินไหลออกคือหนี้สิน จำไว้นะครับ คนที่มั่งคั่งไม่ได้แค่หาเงินเก่ง แต่เขาเลือกสะสมสินทรัพย์มากกว่าหนี้สิน แล้วคุณล่ะ วันนี้จะเลือกสะสมอะไร สินทรัพย์หรือหนี้สิน อยากมี mindset การเงินที่ดี กดติดตาม Financial Mindset ไว้ได้เลยนะครับ เพราะเราจะมาคุยกันเพื่อปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ และสร้างอนาคตทางการเงินด้วยกัน